สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนโดยสถานการณ์วันนี้นั้นตอนแรกผมว่าจะไม่จัดรายการแล้วนะจ๊ะถามไปไหนน่าจะไปงานเปิดตัวประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมแต่ว่ากลัวยามที่มันยืนเฝ้าแถวๆนั้นไม่ให้เข้านะครับถามทำไมไม่รู้เหมือนกันครับท่านก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้สถานการณ์มากมายหลายต่อหลายเรื่องทั้งเรื่องของโบอีสานตอนนี้ก็อาจจะเป็นตัวปั้นนายกแล้วนะเนี่ยหลังจากแรมโบ้ได้แต่งบทเพลงแรมโบ้กตัญญูทักษิณอะไรต่างๆนานาจนตอนนี้รู้สึกว่าประยุทธ์จะมีซิงเกิลแล้วก็ระวังตัวไว้อย่างดิบดีนะเนี่ยอาจจะคารากาซังหรือเปล่านะก็ไม่อาจแน่ใจมาวันนี้เว้ยเฮ้ยโบอีสานนะครับท่านผู้ชมบรรดาสสสอบตกทั้งหลายแหล่นั้นก็แห่ไปเข้ารวมไทยสร้างชาติกันอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวพยายามหาอยู่ว่าจะมี tier ไหนบ้างที่ไม่เป็นสสสอบตกนั้นก็ยังไม่ค่อยเจอนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแต่ที่แน่ๆหลังจากนายโบเสกสกลได้เดินทางไปถอนสาบานแล้วแล้วก็เจอทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนั้นเหมือนฟ้าสั่งลงมานะครับท่านผู้ชมให้มาเปิดโปงเสียงยืมเพื่อนอะไรทำนองนี้คลิปเสียงสิบห้าล้านอะไรของมันนั้นแล้ววันนี้เป็นอย่างไรบ้างเว้ยเฮ้ยโดยโบครับท่านตอนนี้ได้พัฒนาขึ้นมาเป็น tier เดียวกับนายไตรรงค์สุวรรณคีรีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะว่าอะไรจ้าเพราะว่าประยุทธ์เซ็นตั้งไอ้โบอีสานเว้ยเฮ้ยนั่งที่ปรึกษานายกนะเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าชัดเตาปูนด้วยนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วระดับชัดเตาปูนแล้วก็แบบไตรรงค์สุวรรณคีรีตอนนี้รู้สึกว่าจะมาอยู่ tier เดียวกับเสกสกลแล้วครับท่านไม่รู้จะทำอย่างไรดีด้านด้านไอ้โบครับท่านก็ได้แจงวุ่นนะเนี่ยนั่งที่ปรึกษานายกไม่เกี่ยวกับการเมืองโอ้ยใครจะไปเชื่อมันวะอ๋ออ๋อยังไม่มีไม่เกี่ยวการเมืองลั่นไม่ใช้ตำแหน่งหาเสียงเออเชื่อก็ดีนะครับท่านผู้ชมส่วนจะไม่เชื่อนั้นก็แล้วแต่ครับท่านอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากนายเสกสกลนะครับสสเลือกตั้งอย่างไรให้ไม่ชนะนั้นต้องติดต่อไปยังไอ้นี้เลยครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะแหลงพือแต่ที่แน่ๆตอนนี้นะก่อนที่จะเข้าเรื่องประยุทธ์ไปเสลอโผล่หัวกระบาลเข้าพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรทำนองนี้นะเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นวาระสุดท้ายแล้วนะครับในการลงสนามการเมืองถามทำไมจ๊ะเพราะหลายคนเนี่ยปรามาสว่าไอ้พรรคนี้เนี่ยได้สิบห้าเสียงก็บุญแล้วอะไรประมาณนี้ผมก็บอกให้เขาปองดองกันไว้นะไม่มันเกี่ยวกับปองดองเปล่าวะยังไม่น่าเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆต้องติดตามอีกทีว่าประยุทธ์นั้นมันจะกล้าเสนอเสนอหน้าไปดีเบตหรือเปล่านั้นไม่น่าจะไอ้นั้นนะครับท่านผู้ชมไม่น่าจะพลาดถามไม่น่าจะพลาดเรื่องอะไรไม่น่าจะพลาดที่ว่านี้คือไม่น่าจะพลาดที่มันจะไปครับท่านหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจโดยตอนนี้ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ถึงบางอ้อครับท่านตำรวจไม่ตั้งข้อหาฟอกเงินไอ้ตู่ห้าวไอ้ไม่ใช่ตู้ห่าวบูดหลานประยุทธ์สอโดนด้วยหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะแต่แน่ใจอย่างดิบดีกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมชูวิทย์กมลวิสิทธิ์ตอนนี้ชนสุดตัวแล้วครับท่านโดยคดีจูนที่เอ้ยจีนทุนสีเทาอะไรประมาณนี้จ่อบุกพบประยุทธ์ไว้เฮ้ยถามหลานเอี่ยวคดีตู้ห่าวหรือเปล่าในงานเปิดตัวพรรครวมไทยรวมเถิดอะไรประมาณนี้นะเนี่ยแล้วถ้าเกิดสมมติยามันไม่ให้เข้าแล้วชูวิทย์จะทำอย่างไรชูวิทย์ก็จะนั่งรอหน้าศูนย์ประชุมนะครับท่านผู้ชมทีนี้ละมึงเอ้ยบันเทิงกันเลยทีเดียวครับท่านทำให้ชูวิทย์กมลวิสิทธิ์เข้านี้แล้วถ้าเกิดเข้าเนี่ยชูวิทย์จะไปถามถามเฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะออกไปซะไม่ใช่ เมื่อเอ้ยมีคำถามบ้างหรือยังคำตอบบ้างหรือยังเกี่ยวกับหลานตัวเองอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำผือดีครับท่านโดยชูวิทย์กมลวิสิทธิ์จ่อบุกถามประยุทธ์นะเนี่ยปมธุรกิจหลานชายอะไรประมาณนี้ก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมเนี่ยจะเดินทางไปร่วมงานพรรคไทยรวมไทยสร้างชาติของไอ้โบ้เก่าอะไรประมาณนี้เปิดตัวประยุทธ์เพื่อสอบถามปมเกี่ยวกับลูกไอ้หลานชายโยงประเด็นตู้ห่าวอะไรทำนองนี้นะครับท่านผู้ชมก็เตรียมเอกสารมาเป็นปึกมาเป็นปั้งกันเลยทีเดียวครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปนะเนี่ยว่าประยุทธ์นั้นจะตอบหรือว่าจะไม่ตอบจะให้เข้าหรือว่าจะไม่เข้านั้นก็ไม่อาจแน่ใจแต่ที่แน่ๆเชิญตู้ห่าวมาเป็นประธานพรรคเอ้ยไม่ใช่เชิญประยุทธ์มาเป็นประธานพรรคนะครับท่านผู้ชมตู่ตู่โดยใครไม่เลือกก็แล้วแต่ครับท่านส่วนกูก็ไม่เลือกด้วยนะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นั้นก็เลดอิทวีไปก่อนครับท่านเพราะไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรสถานการณ์ดีลุงตุงนางสังกะขอบไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวโดยตอนนี้ได้ดีทุกตัวนะครับท่านผู้ชมบรรดาสสสอบตกนายพีรพันธ์สาลีรัฐวิภาครอบที่แล้วลงเลือกตั้งแม่มึงเอ้ยก็แพ้อีกไม่มีคนเอานะครับท่านผู้ชมลงเป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ควบคู่กับนายวรงค์ก็แพ้อีกแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะตอนนี้ก็มาอยู่เทียเดียวกับนายเสกสกลแล้วนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าพรรคที่นายพีรพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคอยู่เนี่ยพรรครวมไทยสร้างชาติอะไรนี้ปูชนียบุคคลคือโบอีสานนะครับท่านผู้ชมแล้วก็โบอีสานนั้นเคยออกมาคุยโม้คุยโตคุยโวอวดหรือเปล่าไม่อาจแน่ใจบอกว่าเนี่ยพรรคเทิดไทยของตัวมันเองนั้นมีคนจะโหวตเป็นล้านนะครับท่านผู้ชมอ้างว่าไอ้อานนท์แสงน่านประธานหมู่บ้านเสื้อแดงอะไรนี้มีคนเยอะอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวเฮ้ยถ้าเกิดเยอะจริงทำไมเลือกตั้งรอบที่แล้วสอบตกว่าเนี่ยก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมอยู่ไปไม่มีใครเอาแต่ว่ามีเอาอยู่แน่นอนตัวเดียวเลยคือประยุทธ์ครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปเรื่อยๆไม่หยุดยั้งส่วนชวนหลีกภัยเป็นอย่างไรวะเนี่ยหลังจากที่สลิมแหบปื้มไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ได้มีข่าวออกมาสะพัดลั่นทุ่งกันเลยทีเดียวเนี่ยรู้ไหมถ้าไม่มีชวนหลีกภัยแล้วประเทศจะอยู่ได้อย่างไรถามพูดอย่างนั้นยังไงวะเนี่ยงงก็เพราะว่าชวนหลีกภัยนั้นเป็นคนปลดหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ นะครับท่านผู้ชมส่งผลให้ผมกับพ่อนั้นนั่งงงไปประมาณ สามสี่ ชั่วโมงครึ่งกันเลยทีเดียวในที่สุดเป็นอย่างไรบ้างจ๊ะเออก็ไม่ได้ตอบอะไรกลับไปนะครับท่านผู้ชมโดยเฮ้ยเฮ้ยชวนหลีกภัยโผล่หัวกระบาลเนี่ยปัดวิจารณ์ตู่เปิดตัวรทสชแล้วก็จับตาสสไขก๊อกอีกล็อตนะครับท่านผู้ชมน่าจะลาออกจากประชาธิปัตย์หรือไม่ไม่แน่ใจวันเสียงรัฐบาลไม่พออะไรประมาณนี้ก็เป็นการออกมาจากนายชวนหลีกภัยครับท่านหลังจากที่ไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ไปออกรายการไทย พี บี เอส ตีกินพรรคเพื่อไทยไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมของงบสร้างถนนสงสัยรอบนี้ต้องเลือกไปอีกแล้วเนี่ยพรรคประชาธิปัตย์เลือกไปทำไมเลือกไปซ่อมถนนนะครับท่านผู้ชมแม่มึงเอ้ยก็อ้างกันมาได้แต่ที่แน่ๆอันนี้ไม่ต้องอ้างครับท่านสติกเกอร์ก็มาพร้อมถามคืออะไรเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมถามว่าตามไปเก็บปีนจากต้นเลยหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่โดยอันนี้ก็เป็นลูกหยีฉาบนะครับท่านผู้ชมไม่มีเม็ดครับท่านแต่ว่าเป็นลูกเม็ดนะครับท่านผู้ชมแต่เคี้ยวได้เลยไม่มีเม็ดแล้วก็อันนี้ก็คือปลาเกล็ดขาวอบกรอบด้วยขนาดแบ่งบรรจุห้าร้อยกรัมสองร้อยสี่สิบบาทสองร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสี่สิบบาทค่าส่งสี่สิบบาทยังไม่มีบริการเก็บปลายทางควบคู่มากับอินทผลัมก็มีนะครับท่านผู้ชม inbox สั่งกันเอ้สั่งกันเข้ามาได้ เอ่อ add ไลน์ที่ Nut View Shop ส่วนเสื้อ Nut View โนสลิมก็ตัวละสี่ร้อยบาทพร้อมส่งก็กราบขอบพระคุณมาอย่างไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมก็มาเริ่มกันต่อเลยครับท่านสำหรับเรื่องข่าวโดยอะไรวะเนี่ยได้ดียกพรรคอ่าโดยประยุทธ์แต่งตั้งเพิ่มครับท่านแกนนำรวมชาติรวมไทยสร้างชาติเนี่ยตบเท้านั่งที่ปรึกษานายกก็ได้แก่นายโบอีสานนะครับท่านผู้ชมชัดเตาปูนชัชวาลคงอุดมไอเสกสกลแล้วก็ใครอีกคนนึงก็ไม่รู้หลังตั้งใจลงเมื่อปลายปีก่อนและตอนนี้พีรพันธ์ผงาดนั่งเลขาธิการนายกไปเป็นที่เรียบร้อยเลยหรือว่าอีกนายหนึ่งนั่นก็คือนายกน้อยนะครับท่านผู้ชมไอ้ตำแหน่งนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นการเสียมารยาทหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆนั้นน่าจะเป็นการเสียมารยาทนะครับท่านผู้ชมถามปมไหนจ้าปมที่ว่าตั้งคนของพรรคอื่นมาเป็นอะไรประมาณนี้ทั้งที่ตัวมันเองนั้นประยุทธ์มันก็ ตอนนี้เป็นแคนดิเดตของพรรค พลังประชารัฐนะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วขออภัยถามขออภัยเรื่องอะไรอยู่ๆก็นึกไม่ออกทันควันนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้เว้ยเฮ้ยประยุทธ์ครับท่านเปลี่ยนรถแล้วถามเปลี่ยนเป็นรถอะไรซาเล้งใช่หรือไม่หรือว่าจะโบกเรียกโจนูโวมาเนี่ยเห็นได้ข่าวไปขับวินนั้นอันนั้นเป็นเป็นคอนเทนต์นะครับท่านผู้ชมโดยตู่เว้ยเฮ้ยเปลี่ยนรถหลวงใช้รถส่วนตัวไล่รถนำ โอ้ไล่รถนำนะครับท่านผู้ชมเมื่อกี้ผมเข้าไปในโซเชียลออนไลน์ก็บอกมีพระนำไปเราก็บอกไม่เกี่ยวนะไล่รถนำขบวนร่วมงานรวมไทยสร้างชาติไม่พลาดแห่ส่องทะเบียนอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจับตามองอย่างดิบดีนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประยุทธ์นั้นจับไมค์ทีไรนั้นมักจะไปไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ครับท่านถามเรื่องอะไรไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันเว้ยเฮ้ยมันชอบสั่งสอนชาวบ้านชาวช่องนะครับท่านผู้ชมรอบก่อนนี้ไปไถนาไม่รู้ว่าเดินนำหรือเปล่าก็มีการสั่งสอนชาวบ้านอีกนะเนี่ยบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดอยากจะได้ความรู้เพิ่มเติมแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายสักบาทหนึ่งต้องทำยังไงหาตอบมาต้องเข้า YouTube กันบ้างนะครับอันนี้ก็คือการที่ประยุทธ์ออกมาก็ขอบคุณมึงมากเลยประยุทธ์ได้ประโยชน์หรือไม่ไม่น่าจะได้ครับท่านส่วนตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วเฮ้ยสำหรับศรีสุวรรณครับท่านเรื่องนี้โกลาหลนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าเกิดขึ้นได้อย่างไรโดยศรีสุวรรณครับท่านยกนิ้วชมชัชชาติสิทธิพันธ์กูตามไม่ฝาดแล้วเว้ยเฮ้ยวันนี้โดยชื่นชมชัชชาติจัดการกองขยะดอนเมืองเร็วปานสายฟ้าฟาดอะไรประมาณนี้หลังจากที่เมื่อไม่กี่วันก่อนศรีสุวรรณมันไปยืนคอกยืนแคกนะครับท่านผู้ชมออกต้องทำเป็นนี้ด้วยเหมือนปัญญาใช่ไหมถูกต้องนะครับไม่ใช่ว่ะศรีสุวรรณมันจะชอบยืนอยู่ท่านี้นะครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ออกมายกมือชมชัชชาติครับท่านก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับท่านผู้ชมดีวายสวัสดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวเรื่องไหนดีก็ชมเรื่องไหนไม่ดีก็ว่ากันไปนะครับท่านผู้ชมแต่สุดท้ายนั้นศรีสุวรรณก็เบ้อเบ้อบื้อบื้อหรือเปล่านั้นไม่อาจแน่ใจแต่ก็ยังมีคุณสมบัติมากกว่าไอ้สวัสดีนะครับท่านผู้ชมไอ้นั้นมันหอกเป็นดาบอะไรก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันอยู่แม่มึงเอ้ยแต่ละวันแต่ละปีนะครับท่านผู้ชมไปยื่นเรื่องอย่างนั้นไปยื่นเรื่องอย่างนี้บอกว่าอุ้งอิงไปพบพ่อนั้นก็ผิดศีลธรรมหรือไม่อย่างไรนะครับท่านผู้ชมส่งผลให้โดนโอ๊คพานทองแท้ฉากกับเดือดไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวบอกว่าเป็นสู่อะไรรับใช้นั้นก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชม let it be ข้ามมันไปเลยครับท่านส่วนตอนนี้มีสถานการณ์เร่งด่วนนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้ศาลสั่งเพิกถอนการประกันตัวใบปอแล้วก็เกตโมกหลวงทำผิดเงื่อนไขคดีร้อย สิบสอง เตรียมเข้าเรือนจำครับท่านโดยแจ้งเข้ามาวันนี้เก้ามกราคมหกหกเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีครับท่านด่วนอย่างที่ได้แถลงเรียนข่าวไปแล้วนั้นโดยผิดเงื่อนไขประกันนั้นเนี่ยหลังได้ประกันพาพวกชุมนุมเกิดเหตุอะไรพวกพาพบแพทย์กับตำรวจเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็ทีมพิธาแห่งพรรคก้าวไกลครับท่านรุดยื่นประกันตัวใหม่นะครับก็ต้องติดตามสถานการณ์อีกทีโดยไม่มีโอกาสได้อัปเดตข่าวนี้เลยถามทำไมจ้ามัวแต่ไปดูนะเนี่ยว่าประยุทธ์มันขึ้นเวทีแล้วมันจะพูดอะไรซึ่งตอนนี้รู้แล้วรู้แล้วว่าอะไรรู้แล้วว่ายังไม่ได้ดูนะครับท่านผู้ชมก็เลยยังไม่รู้ว่ามันจะพูดอะไรสวัสดีพี่น้องประชาชนที่รักและเคารพนะที่เคารพและไม่เคารพด้วยนะฮะฮะใครจะไปกับผมมีใครจะไปกับผมบ้างฮะบอกมาอะไรประมาณนี้หรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าประยุทธ์นั้นไอเดียเขาระดับมันสมองฝังชิปครับท่านก็ต้องพยายามเตือนนะว่าอย่าให้มันหายอย่าให้มันหายแล้วถ้าเกิดไม่เตือนแล้วเป็นอย่างไรเดี๋ยวชิปหาไม่เจอแล้วมันจะเป็นเรื่องใหญ่นะครับท่านผู้ชมเรื่องนี้ก็ต้องติดจะไม่ใช่จับตามองไว้ให้อย่างเร่งด่วนกันเลยทีเดียวควบคู่กันนี้เว้ยเฮ้ยรู้สึกว่านายพีรพันธ์นะเนี่ยเมินคนวิจารณ์เว้ยเฮ้ยนายกดั้งเด็กรวมไทยสร้างชาตินั่งที่ปรึกษาย้ำยังไม่เปิดตัวเป็นแคนดิเดตอะไรประมาณนี้เอาแล้วมึงไปทำไมวะประยุทธ์เฮ้ยเดี๋ยวต้องเช็คข่าวก่อนเก้ามกราวันนี้นี่เลยโดยพีรพันธ์เว้ยเฮ้ยสสสอบตกจากพรรคประชาธิปัตย์มานั่งเป็นหัวหน้าพรรคที่โบโบเสกสกลเป็นคนตั้งให้เมินคนด่าเมินคนวิจารณ์ประยุทธ์ตั้งเด็กรอทสชรวมไทยอะไรนี้นั่งที่ปรึกษานะครับท่านผู้ชมย้ำยันไม่เปิดตัวเป็นแคนดิเดตนายกอะไรของมันวะเนี่ยก็ไม่อาจแน่ใจนะครับท่านผู้ชมเออยังไม่เปิดตัวเป็นสมาเอ้ยเป็นแคนดิเดตนายกอะไรประมาณนี้ก็น่าจะปิดประตูไปได้แล้วเว้ยเฮ้ยประยุทธ์เฮ้ยสงสัยประยุทธ์มันคิดว่าตัวมันเองแล้วมีภาษีดีนะแกท่านผู้ชมถามดีตรงไหนวะเฮ้ยบางคนบอกว่าประยุทธ์ขายไม่ได้นี่ผมเถียงขาดใจเลยนะครับขายได้ที่ว่านี้ขายอะไรขายไอ้นั้นใช่ไหมบอกไม่ใช่ว่ะน่าจะเป็นขายหน้าหรือเปล่านั่นก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีแล้วครับท่านส่วนตอนนี้สสที่ย้ายพรรคแห่งพรรคประชาธิปัตย์นี้โดยลั่นว่าถ้าเกิดสมมติรอบนี้เป็นสสสอบตกนี้ก็จะไปขายหอยนะครับท่านผู้ชมนั่นก็คือนางรังสิมาครับท่านผู้ลากเก้าอี้เมื่อเออสมัยที่เพื่อไทยอะไรเป็นรัฐบาลนะครับท่านผู้ชมหรือพลังประชาชนแล้วก็ไม่อาจแน่ใจโดยรังสีมาแห่งพรรคประชาธิปัตย์แจงยังไม่ลาออกจากประชาธิปัตย์แค่มาร่วมยินดีประยุทธ์แล้วก็เผยซบรทสชหลังยุบสภาอะไรประมาณนี้เลยก่อนหน้านี้เคยโวไว้นะเนี่ยเฮ้ยรังสีมาสงสัยมึงต้องเตรียมแผงแล้วเว้ยแผงอะไรแผงเอาไว้ขายหอยนะก็ท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านออกมาจากประชาธิปัตย์นี่ก็เบอร์พอแรงแล้วนะครับท่านผู้ชมมาเข้าพรรคนี้นี่อาจจะยิ่งกว่านี้หรือไม่นั้นก็น่าจะใช่หรือน่าจะไม่ใช่นั้นก็เล็กติดบีช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมก็วุ่นวายวกวนไม่หยุดยั้งครับท่านส่วนตอนนี้ต้องจับตามองว่าประยุทธ์จะว่ายังไงเนี่ยชูวิทย์เตรียมตามไปถึงที่เลยนะครับท่านผู้ชมเรียกว่าตามมันอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวตามไปไหนจ้าเนี่ยตามไปถามว่าหลานเนี่ยเกี่ยวข้องธุรกิจตู้ห่าวหรือไม่เฮ้ยแล้วตู้ห่าวต้องตอบเอ้ไม่ใช่ใครวะอ๋อตู้ห่าวไม่เกี่ยวกับตู้ห่าวนะครับโอ้ยขออภัยโอ้ยตายแล้วตายแล้วพูดผิดเมื่อกี้อ่า ส่วนตอนนี้ก็ต้องอ่านเรื่องเมื่อกี้ก็ข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชมมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวส่วนตอนนี้เฮ้ยประยุทธ์กล้าหรือเปล่าหลังจากตอนนี้ธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ไม่ได้มีพวกสวสองร้อยห้าสิบตัวมายกมือให้ด้วยนั้นมาด้วยเสียงประชาชนวันนี้ก็ท้าเว้ยเฮ้ยโดยธนาธรท้าเบื้อกตู่เฮ้ยไม่ใช่โอ้ยขออภัยตาไม่ดีลายมันฝาดโดยธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจท้าประยุทธ์เนี่ยเปิดตัวรทสชแล้วอย่าหนีเวทีดีเบตแคนดิเดตนายกเหมือนปีหกสองอีกอะไรประมาณนี้นะเนี่ยเฮ้ยคุณคิดว่ามันจะไปเหรอมันไม่ไปหรอกประยุทธ์ถามทำไมโอ้โหเขาถามเรื่องวัวมันไปตอบเรื่องกานะครับท่านผู้ชมถามเรื่องม้าไปตอบเรื่องลิงหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ก็น่าจะใช่หรือจะไม่ใช่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจนะเนี่ยก็ไม่รู้ไอ้ทำผือดีครับท่านแต่รู้สึกว่าวันนี้นะเนี่ยไอ้โฆษกสามสีหรือว่านายไตรรงค์สุวรรณคีรีนั้นรู้สึกว่าจะทำการเปิดฟอร์นะครับท่านผู้ชมเฮ้ยก็ต้องระวังไว้อย่างดิบดีนะเนี่ยเดี๋ยวมันจะพูดลากยาวเกินไปนะครับท่านผู้ชมพูดไปถึงห้าทุ่มแล้วมันจะเป็นเรื่องได้ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงพือเออต้องขอขอบคุณด้วยนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยขออภัยด้วยไม่รู้อีแหลงพือเยอะเกินไปเพราะว่าหาข่าวไม่ค่อยจะเจอโดยส่วนตัวขอให้ประยุทธ์เนี่ยอย่าหนีเวทีดีเบตและเนี่ยธนาธรบอกมาอย่าหนีเวทีดีเบตเหมือนปีหกสองอยากให้กล้าขึ้นประชันวิสัยทัศน์กับแคนดิเดตนายกจากพรรคอื่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งอยากเห็นประยุทธ์กับพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคก้าวไกลประชันโอ้ยมันไม่มีทางนะครับท่านผู้ชมพลเอกประยุทธ์นั้นเขาระดับไหนแล้วเขาระดับไอเดียสมองฝังชิปแล้วเนี่ยเขาจะกล้ามาได้อย่างไรผู้ไปแต่ละทีหาสวัสดีพี่น้องประชาชนนะหา จี ดี พี คืออะไรฮะถามผมเหรอแล้วผมจะรู้ไหม จี ดี พี คืออะไรฮะถามแบบนี้เดี๋ยวก็เปี้ยงเพี้ยงในโพเดียมอะไรประมาณนี้หรือเปล่านั่นก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแต่น่าฟันธงกันเลยทีเดียวว่ามันไม่กล้าไปครับท่านธนาธรก็ชี้แบบนี้นะเว้ยเฮ้ยประยุทธ์เนี่ยกล้าไปไหมเนี่ยเวทีดีเบตอะไรประมาณนี้เออเดี๋ยวส่งศรีสุวรรณมาอีกคนหนึ่งครับท่านมาทำอะไรมายืนชี้นะครับท่านผู้ชมก็มีการกะเกณฑ์คนมาหรือไม่ตามที่ประชาชนลือกันนั้นผมก็บอกว่าอย่าเพิ่งพูดแบบนั้นนะมันไม่ดีส่วนตอนนี้รู้สึกว่าคนที่จะเจ็บใจอย่างเหลือเกินกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมอาจจะเป็นนายเสรีวงษ์มณฑาหลังจากเป็นนักวิชาการตลาด เจ็ดสิบแปดสิบ ปีไม่รู้มันหลุดมาจากยุคไหนนะครับท่านผู้ชมเป็นอันเตอร์ยุคตกค้างมาจากยุคสี่แผ่นดินก็อาจจะว่าได้หรือไม่นั้นไม่อาจแน่ใจเนี่ยออกมาโพสต์เวลาโพสต์สองโพสต์ออกมาโพสต์เชิญชมคนนู้นเชิญชมคนนี้ออกมาโพสต์ซัดชัดชาติอย่างนั้นอย่างนี้หรือไม่นั่นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมแล้วได้อะไรไหมได้แต่ได้ที่ว่านี้ก็ได้เขียน Facebook ต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมไม่มีสิทธิ์จะได้มาเป็นที่ปรึกษานายกไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งจะมาออกสิทธิ์ออกเสียงในรัฐบาลถามทำไมมองข้ามดรเสรีอะไรประมาณนี้ล่ะไม่รู้เหมือนกันเว้ยเฮ้ยประยุทธ์คงจะมองว่าโบ้เสกสกลนั้นน่าจะมีราคากว่านะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับเออเสรีวงษ์มณฑามาณที่นี้ด้วยเรื่องอะไรเรื่องนี้แหละครับท่านโอ้ไม่ได้สี่ไม่ได้แปดอะไรเลยนะครับท่านผู้ชมเออใช่เว้ยเฮ้ยเหมือนหมอว่าลงเลยไม่ได้อะไรแล้วตอนนี้ตามหาคนหายอู้หาฤทัยหายไปไหนเว้ยเฮ้ยไม่ออกมาช่วยหมอวรงค์เลยตอนนี้ควบคู่กับคชโยธีผู้มีสัมพันธไมตรีนะครับท่านผู้ชมเราต้องมีสัมพันธไมตรีเราต้องมีสัมพันธไมตรีแล้วเป็นอย่างไรตอนนี้ติดหายนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าจะไปมีสัมพันธไมตรีอยู่ที่ไหนแล้วครับท่าน ควบคู่กับผู้หาฤทัยเว้ยเฮ้ยหลังจากที่ให้ม็อบไปอยู่เกาะตอนนี้ก็หายหัวกระบาลไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ปรากฏตัวออกมาเลยนะเนี่ยเฮ้ยแบบนี้จะส่งโคชโยธีเป็นแคนดิเดตนายกได้หรือเปล่านั้นก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมสำหรับพรรคไทยอ้างว้างใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่โอ้ยขออภัยไทยภักดีครับท่านก็ก็ไม่รู้ว่าอีแหลงผือนะครับท่านผู้ชมส่วนตอนนี้ชูวิทย์ยืนอยู่แบบนี้แล้วครับท่านโดยอนิจจังไม่เกี่ยวเอ้ยอนิจจังไม่เที่ยงของชูวิทย์กมลวิสิทธิ์กับ ธุรกิจจีนเทาอะไรประมาณนี้ส่วนตอนนี้ภูมิใจไทยจัดขุนพลเลือกตั้งจ่อเปิดตัวบีพุทธิพงษ์แกนนำสลิ่มรถช่องกปปสเป่านกหวีดและยิ่งลักษณ์เมื่อปีห้าเจ็ดนั้นนำทัพกทมสิบเอ็ดมกราคมนี้ครับท่านก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านผู้ชมว่าไอ้บีพุทธิพงษ์อะไรนี่มันจะมีภาษีพออีกหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจส่วนตอนนี้ธนกรครับท่านนายปาบูโชภาเว้ยเฮ้ยขนสอสอใต้พลังประชารัฐอวยพรในตู่เอ้ยไม่ใช่อวยพรประยุทธ์มั่นใจ comeback เก้าอี้โอ้ยมึงออกไปซะเลยอ๋ออ๋อยังยังโอ้ยยังล้างมือไว้ทันนะครับท่านผู้ชมก็เป็นหนึ่งในสสสอบตกแล้วก็ได้ปัดขึ้นมาครับท่านสำหรับนายนะธนกรนี้วังบุญคงชนะแต่เลือกตั้งรอบที่แล้วไม่ชนะเดียววัฒนยาวงโอภาสีลาออกจากการเป็นสสบัญชีรายชื่อแห่งพรรคพลังประชารัฐนายคนนี้ได้ขึ้นมาแล้วเป็นอย่างไรจ๊ะแซงหน้าแรมโบ้อีสานเลยนะเนี่ยแซงหน้าหลายๆคนเลยนะครับท่านผู้ชมได้ขึ้นเป็นรัฐมนตรีเลยก็อาจจะทำให้โบ้นั้นเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านว่าส่วนอีกคนนึงก็มาด้วยเว้ยเฮ้ยอดีตสอบตกแล้วก็ท่านผู้ชมลงเลือกตั้งผู้ว่าแล้วแป๊กถามคนคนนั้นคือใครกันจ๊ะอัศวินขวัญเมืองเว้ยเฮ้ยหลังจากที่แพ้เลือกตั้งอย่างยับเยินกันเลยทีเดียวหรือไม่นั้นก็ไม่อาจแน่ใจโพสมัครสมาชิกรวมไทยสร้างชาติอะไรประมาณนี้ลั่นมาตามช่วยงานนายเก่าเมื่อลงสมัครสสอ๋อเขาต้องตามมาช่วยงานนายเก่าอยู่แล้วครับท่านเพราะว่าประยุทธ์นั้นเป็นคนแต่งตั้งอัศวินขวัญเมืองนี่เป็นผู้ว่ากทมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ปลดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรไปอันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจนะครับท่านผู้ชมมารับใช้นายแบบนี้ถูกต้องแล้วส่วนในโบ้นี้จะเป็นอย่างไรนั้นก็ช่างกับมันไปก่อนนะครับท่านผู้ชมอยากสั่งซื้อสินค้า Nut View add ไลน์ Nut View Shop เข้ามาได้ครับท่านจึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน